สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มาถึงที่ ข้างล่างแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นไปทำบุญมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยจะ กลับบ้านแล้วนะครับ มาถึงข้างล่างแล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆบ่อปลา นะครับบ่อปลาอยู่ตีนเขานะครับ มันสะอาดใส มองเห็นปลามองเห็นช่วงนี้มันก็ จะค่ำแล้วนะครับ เวลาก็ ค่ำแล้วนะครับ ก็เวลาช่วงนี้ก็5 โมง มันยังไม่ถึง5 โมงนะครับ4 โมง 4 โมง 22 นาทีนะครับ บ้านเราก็ บ่าย 2บ่าย 3นะครับ บ้านเรานะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ บรรยากาศอีเต็งกิดิส บรรยากาศสุดยอดครับเห็นไหม นะครับ อ้าว อากาศบริสุทธิ์ผุดพอง นะครับ สวยจริงๆนะครับ น้ำใสสะอาด นะครับเพราะ ตอนนี้ นะครับ เพราะว่าพวกผมกินข้าวอิ่มมา กินข้าวอิ่มมาก มันเป็นพวกของเผา นะครับ ของเผานะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น เขาทำบุญเสร็จเขาก็ลงมากินข้างล่างนี่ข้างล่าง อ๋อมัน มีพวกอะไร อะไร น้ำอันนั้น เป็นไอ มันเท่ากับเป็นไอน้ำแข็งที่เขาใส่น้ำแดงราดนะครับ อู้เห็นไหม นี่ตรงนี้โรงแรม สวย นะครับ ตรงนู้น เมืองซาโนะ ฟูจิก็มีเขาเรียกวัดน้ำใสเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอดีผมจะลอดออกจากประตูสวรรค์อีกรอบ เห็นไหมครับนี่ประตูสวรรค์นะครับเห็นไหม เขาคนญี่ปุ่นเขาจะมาผูกเพราะว่าคนเขาต้องรอดตรงนี้นะครับรอดไป นะก็ไปทำบุญตรงนู้นวัดอยู่ตรงนู้นนะครับพอดีช่วงนี้พวกผมก็ เสร็จจากขึ้นเขามาแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เพื่อนเห็นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ เพื่อนๆ YouTube เหมือนกันนะครับ อยู่เมืองไทย นะครับ เห็นคลิป เห็น YouTube ของผญบอินเจแปนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ถ้า คน เพื่อนๆดูเยอะนะครับผมก็จะทำเสื้อ YouTube ของผญบอินเจแปนให้นะครับให้ FC นะครับ ถ้าได้ตามเป้านะครับผมก็จะทำนะครับ ไม่ได้ตามเป้าก็รอสักหน่อยนะครับเพราะว่าทำคลิป ดีๆให้เพื่อนๆอยู่เมืองไทยดูนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเมืองญี่ปุ่น นะครับมันสะอาดสะอ้านขนาดไหนนะครับ บ้านเมืองของเขาเป็นยังไงผมก็จะถ่ายทำให้ เพื่อนๆดูทุกอาทิตย์ นะครับ ทุกอาทิตย์ เห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาสะอาดไปหมดนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มัน โควิดเยอะก็มาเที่ยวยังไม่ได้นะครับก็รอให้มัน โควิดหายก็มาเที่ยวหากันด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ เห็นไหมเพราะว่าเขาก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็เกี่ยวข้าวเสร็จ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ทางนี้เขาไม่ทำได้ทำข้าวบาเล่นะครับ เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาก็ตี เฟียงไว้นะครับตีฟางไว้นะครับ เห็นไหมเขาตีไว้อย่างดีเลยครับ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้หยอด ข้าวบาเล่นะครับเห็นไหมเพื่อนๆคลองน้ำเขาสุดยอดเลยเขาไม่ต้องการน้ำฝนนะครับ ญี่ปุ่นเขาเนรมิตได้นะครับ เนรมิตได้โอเคนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ